สวัสดีค่ะ อยู่กับลัล Arise Channel นะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยแสงแดดเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยหลีกเลี่ยงกันอย่างไม่ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวลัลจะมีสกินแคร์ตัวหนึ่งที่ลัลได้ลองใช้นะคะ แล้วก็มี guest รับเชิญพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของลัลเองเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกเล่าประสบการณ์ถึงการใช้สกินแคร์ตัวนี้อีกด้วยเหมือนกันนะคะ และสำหรับสกินแคร์ที่ลัลพูดถึงไปนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย ชาดา KA Expert Anti Melasma Serum นะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นของถูกและดีเลยนะ เพราะว่าราคาแค่เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยเลิศมากๆนะ เป็นเซรั่มทาแก้ฝ้าแล้วก็กระแดดนั่นเอง หรือสำหรับคนที่มีริ้วรอยจุดด่างดำจากสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองมาดูหน้าตากันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง มาด้วยกันเป็นหลอดอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้ปริมาตรสุทธิ สิบห้า กรัม ค่อนข้างใช้ได้นานพอสมควรเลยนะลัลลองมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเซรั่มเนี่ย ความเข้มข้นของเขาเนี่ยก็จะมากกว่าเนื้อครีม แล้วก็มีความบางเบามากๆ อีกทั้งเขาไม่ผสมน้ำหอมแล้วก็พาราเบน แล้วก็ไม่ใส่สีใดๆนะคะ ลงไปในเซรั่มทาฝ้าตัวนี้เลย สารสกัดจากธรรมชาติค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะ เซรั่มทาฝ้าของ เค เอ ตัวนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมเทคโนโลยี Inno Melano Off ซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะคะที่ผสานเข้ากับตัว Alpha Arbutin
จากแบร์เบอรี่ธรรมชาตินะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตัวนี้
เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นมานะคะ แก้ปัญหาผิวได้ตรงจุดมากๆ เพราะว่าทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาเรื่องเม็ดสีผิวโดยเฉพาะเลยนะทุกคน ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ช่วยลบเลือนริ้วรอยจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาไม่ผสมสารไฮโดรควิโนนนะ ทุกคนอาจจะเคยสงสัยว่าแล้วสารไฮโดรควิโนนเนี่ยมันอันตรายต่อผิวยังไงนะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ทางองค์การอาหารและยาเนี่ยเขาก็อนุญาตนะให้เอาสารไฮโดรควิโนนตัวนี้เนี่ยมาใช้ในเครื่องสำอางได้ มีคุณสมบัติที่จะยับยั้งเม็ดสีเมลานินนะคะ ซึ่งก็ทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นนั่นเอง แต่ผลการทดลองเนี่ยพบว่านะคะทำให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งขึ้นได้ภายในผิวหนัง จนปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยยกเลิกนะห้ามใช้ไปเลย เพราะฉะนั้นเซรั่มทาฝ้าตัวนี้นะคะเขาก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้สารไฮโดรควิโนน สารสกัดที่สำคัญนะคะ ที่เขาบรรจุมาในเซรั่มทาฝ้าตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันถึง สี่ อย่าง ตัวแรกนะคะนั่นก็คือ Centella Asiatica นะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากใบบัวบกนะ มีไตรเตอร์พีนอยด์นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจน เสริมสร้างความแข็งแรงของผิวและเพิ่มปริมาณสาร antioxidant ให้กับผิวนั่นเอง ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่ลดอาการอักเสบให้ผิวของเราเนี่ยคงความชุ่มชื้น รักษาสมดุลน้ำใต้ผิวของเรานั่นเองนะตัวต่อไปก็คือตัว Aloe Vera Extract นะคะตัวนี้เป็นสารสกัดจากว่านหางจระเข้นั่นเองเขาช่วยลดอาการอักเสบของผิว ช่วยสมานผิวคืนความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ Ingredients ตัวสุดท้ายนะที่จะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือตัว Alisma Plantago Aquatica Extract นะคะเขาเป็นสารเปปไทด์จากธรรมชาตินะคะเขาจะมีคุณสมบัติเป็นสารที่แก้แพ้ ก็คือทำหน้าที่เป็นเกราะปกป้องผิวของเราให้แข็งแรงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการใช้ของเซรั่มตัวนี้กันหน่อยนะคะแล้วก็จะใช้ในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงก่อนนอนนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็ดโทนเนอร์เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงด้วยเซรั่มทาฝ้าตัวนี้ได้เลย แล้วก็สามารถลงครีมอื่นๆได้ตามปกติช่วงเช้า เราจำเป็นที่จะต้องใช้กันแดดด้วยเพราะว่าจะช่วยป้องกันพวกรังสี ยู วี เอ ยู วี บี หรือว่าพวกแบบคลื่นอินฟราเรดใดๆก็ตามแต่ที่มากับแสงแดดแบบ ของใหม่อ่ะเออจะเข้ามากระทบกับผิวเราได้อีกนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะคะ ตรงนี้คือจุดโฟกัสสำคัญอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้นะคะ เดี๋ยวลันอ่ะมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ตรงนี้ เพราะว่าลันได้มาสองหลอดใช่ไหมลันก็แบ่งไปให้พี่สาวคนหนึ่งที่เขาเป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็ปลูกผักทำสวนผักออร์แกนิกอินทรีย์อยู่ แล้วก็แบบเหมือนกับว่าต้องเผชิญแดดทุกๆวันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปฟังความประทับใจหรือความรู้สึกที่เขาได้ลองใช้เซรั่มทาฝ้าตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้างไปเลย
ขอเริ่มคำถามแรกกันก่อนเลยดีกว่าว่าพี่แววเริ่มใช้เซรั่มเมลัสมาเนี่ยมาประมาณระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ ประมาณ หนึ่ง เดือนน่ะค่ะ
พี่แววทำอาชีพอะไรแล้วต้องเจอแดดบ่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราลองมาฟังพี่แววกันดูค่ะ
เจอแดดแบบ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ เจอแบบอยู่ประมาณ แปด ชั่วโมงอะ แบบตั้งแต่ หก โมงยันถึงเที่ยง ไม่งั้นก็ถึง สี่ โมงเย็นเลยนะคะ คิดดูว่า งานในห้องแอร์ไม่ใช่เลย อยู่แต่ในแดดล้วน ๆ คิดว่าถ้าเป็นคุณน่ะ
อ๋อ
คุณจะเป็นฝ้าเหมือนเราไหม แต่ <chuckles>
<laughs> เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นฝ้าสูงมากนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ในสวนปาล์ม สวนผัก อะไรเงี้ย ไม่ได้ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยนะคะ
อืม
คือทำให้เราอะเป็นกระเป็นฝ้าได้เร็วมาก
ตอนที่ใช้นี่เรารู้สึกว่าเรามีอาการแสบอาการบวมอาการคันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่เลยค่ะไม่ๆ ๆ แบบมัน มันซึมเร็วอะ มันซึมเร็วจริงอะเห็น
อืมอืม
อ่า เห็นในรีวิวอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจแบบเอามาใช้ดู รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นค่ะ แบบกระฝ้าเราไม่เข้มขึ้น
อืม
จางลง
อืม
ให้คะแนนไปเก้าเต็มสิบเลยนะ เพราะว่าลัลค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ชอบมากๆ คือด้วยความที่ผลลัพธ์เขาอะทำให้เราเห็นผลจริงๆว่ามันเปลี่ยนแปลงขึ้น แล้วก็ด้วยราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะต่อให้ซื้อเป็นสิบหลอดนะ ก็ยังยอมใช้ไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ที่ช่อง Lunarise Channel นะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้รีวิวสกินแคร์ตัวไหน หรือว่าอยากให้แต่งหน้าลุคอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะคะ ที่สำคัญเลยช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย